สวัสดีจ้า แล้วต่อมาแปลงนี้เราก็จะพามาดู Laelia rubescens นะจ๊ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นในฐานในแปลงนี้ก็จะเป็น ตัวเผือกกับตัวกึ่งเผือก แล้วก็จะเป็นตัวธรรมดาซึ่งปลูกปนกันนะจ๊ะ แต่ว่าดอกหอมมาก นี่ตัวเผือก นี่ตัวเผือก กับดอกหอมมากอ่ะ นี่ Laelia rubescens นะก็จะเป็นกล้วยไม้ที่มีถิ่นกำเนิดจาก ทวีปอเมริกาใต้นะจ๊ะ ก็จะเป็นสกุลใกล้เคียงกับพวกแคทริยา แต่ว่า อ่า ตัวนี้เขาจะดอกเล็ก แต่ดอกเล็กแล้วออกที่ปลาย ปลายช่อปลายยอดนะจ๊ะ แล้วก็กลิ่นหอมเหมือนขนม นี่ส่วนตัวนี้จะเป็นสีม่วง เป็นตัวปกติธรรมดา ไม่โฟกัส ตัวนี้ก็จะเป็นเผือก พวกกึ่งเผือก ดูสิแบบว่าเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวเซมิ ออกเหมือนสีเผือกอะจ้ะ สี สี สีหัวเผือก สีหัวมัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเผือก นี่ตัวเผือก นี่เรามาดูกันเรื่อยๆเต็มเลยเนี่ยออกกำลังหน้านี่กำลังออกดอกเลยนะ เต็มเลยดูสิ ช่อเขาก็จะยาวๆนะ ถ้าสีปกติแล้วเขาจะมีสี ตั้งแต่สี ม่วงอ่อนชมพูอ่อนจนถึงแบบว่าออกสีชมพูเลย ลำต้นเขาก็จะเป็นหัวเล็กๆนะจ๊ะ หัวป้อมๆแล้วใบเขาก็อยู่ อย่างเงี้ย ป้อมๆแค่แค่ อันนี้สีปกติก็คือตัวนี้ นี่ น้องเลี้ยงง่ายนะจ๊ะ เลี้ยงง่ายแล้วออกดอก ได้ง่ายแล้วก็ ปีหนึ่งออกได้หลายที นี่ตัวเผือก นี่ตัวเผือก ตัวเผือกนะจ๊ะ นี่เราพามาดูกันนี่เต็มเลยแล้วลานตามากแม่ อลังการงานสร้างที่สุดเลยดูสิ ราราคาก็ไม่แพงอยู่ที่กอละสองร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ ตัวนี้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาท นี่ เต็มเลย โอเคจ้า บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวมาดูกล้วยไม้ชนิดต่อไปนะจ๊ะ